ไทยทีวีสีช่อง 3 และบริษัทเฟสมีเดียจำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับข้าวตราฉัตรง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่ 1 ซอสหอยนางรมตราราชา สูตรฮ่องกง น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน AJ DVD The Mall ตั้งใจเสนอ
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าวกับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
Aging Network Society กับข้าวเช้านี้
ราคาสินค้าประจำวันนี้ ข้าวหอมมะลิกิโลกรัมละ 39 บาท ข้าวเหนียวกิโลกรัมละ 20 บาท พริกขี้หนูแดงกิโลกรัมละ 32 บาท อกไก่กิโลกรัมละ 85 บาท เนื้อหมูติดมันกิโลกรัมละ 110 บาท เนื้อแดงกิโลกรัมละ 100 บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ 45 บาท ผักกาดขาวกิโลกรัมละ 40 บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 14 บาท ขอขอบคุณ ตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่
กับข้าวมาแล้วกับข้าวเช้านี้มาแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้ทักทายกันเหมือนเช่นเคยค่ะกับราคากับข้าวเช้าวันนี้นะคะ กับบรรยากาศสบายๆแบบนี้ที่เกาะสีชังนะคะ แล้วก็คุณสุนทรก็มีสาระดีๆมาฝากเหมือนเช่นเคยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้มีสาระอะไรมาฝากคะ
วันนี้มีผักเยอะเลย
โอ้โหใช่เลยล่ะค่ะ ปลูกเองหรือเปล่าคะเนี่ย
เมนู ไม่ใช่ครับแถวแถวเกาะสีชังเนี่ยครับ
อ๋อค่ะ ที่เกาะสีชังเนี่ยเท่าที่ทราบมานะคะ
ครับ
ชาวบ้านเดี๋ยวนี้เขาทำไฮโดรโปนิกด้วยนะคะ
ใช่
ค่ะ
ผักเพื่อสุขภาพ
อันนี้ก็ผัก ค่ะ
ผักจะดีมากเลยสำหรับระบบการย่อยอาหารแล้วก็วันนี้
ค่ะ
จะปรุงก็คือเมนู ต้มยำสุกี้ดีสำหรับผู้สูงอายุ
ค่ะ
กินผักเยอะๆแล้วร่างกายแข็งแรง
วันนี้เราจะใส่ผักอะไรในสุกี้บ้างคะ
โอ้โหเยอะเลยครับทั้งผักบุ้ง
ผักบุ้ง
นี่นะครับมีวิตามินนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยในเรื่องของสายตา
อืม ค่ะ
นี่ผักใบเขียว
แล้วอันนี้ก็คือผักคะน้า
โอ้วันนี้ของเราคนไทยเรารู้จักกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างดีผัดซีอิ๊วก็ต้องใส่ครับ
จะสุขภาพอย่างไรนะคะ จะดีต่อร่างกายเราอย่างไรต้องติดตามชมกันในช่วงตำรับเมนูเพื่อนพึ่งพายามยากกับคุณสุนทรนะคะ แต่ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
ตำรับอาหารเพื่อนพึ่งพายามยาก ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้น
ขอบคุณครับคุณน้ำพึ่งครับ ผมก็ยังอยู่กับครู อามินตาครับเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
วันนี้
วันนี้มาทำอะไรให้ครูทาน
จะทำสุกี้แต่เป็นแบบสูตรต้มยำ
อ้าวลงมือเลยลูก
น้ำซุปนะครับอันนี้ก็ง่ายๆครับ
ปลา มีกุ้ง
ครับ
มีหมู
มีปลากุ้งก็แล้วแต่ครับ
ใส่ลงไป
เอาใส่ลูกชิ้นไปก่อนเลยปลาไปก่อนเลย เอาผักลงเลยครับนี่เราก็จะมีผักกาดขาวนะครับมีผักบุ้ง นะครับ ผักใส่ลงไปครับนะครับ แล้วก็ วุ้นเส้นลงเลยครับ
ค่ะ
กุ้งที่กักไว้ครับเดี๋ยวรอสักนิดนะครับให้ตรงนี้เดือดครับ
ค่ะ
ต้มยำครับ ต้องใส่น้ำพริกเผาไม่ต้องใส่เยอะครับ เราที่สำคัญครับปูครับโอ้โหนี่ครับ
นี้เลย อันนี้เลย
แล้วอันนี้ไม่ต้องบรรยะบรรยังครับใส่ลงไปเลยครับ เนี่ยครับ
ชายกุ้ง
ก็ใส่ตอนสุดท้าย ไปปั๊บนะครับตักเลยดีไหมครับ ลูกชิ้น ทุกอย่างนะครับดีต่อสุขภาพทั้งสิ้นครับ ครับ เสร็จแล้วครับ
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าวกับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
ค่ะขอขอบคุณอาจารย์มินตราธินกรณอยุธยานะคะ แล้วก็คุณสุนทรวัฒนาพรประธานกรรมการบริหาร บริษัทอุตสาหกรรมพันท้ายนรสิงห์สินค้าพื้นเมืองจำกัดค่ะ ซึ่งทั้งสองท่านนะคะ ได้มามอบสาระดีๆ ให้กับเรานะคะ และท้ายนี้นะคะ ที่เราขาดไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือรักลูกห่วงหลานต้องติดตามชมรายการของเราให้ได้เลยนะคะ รายการกับข้าวเช้านี้วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
หา อร่อยถูกใจ ท้อกระจายท้อกระจายน้ำลายหกใหญ่ ฟังกัน นะ